กุ้งแห้งอบสมุนไพรเราได้แล้วค่ะ หอมทั้งบ้านเลยคราวนี้ แต่อบใหม่ๆที่แรกกัน คุณสามีเซโอ้ยบ้านทำไมเหม็นจัง ตอนนี้กลายเป็นบ้านหอมทั้งบ้านเลยทีนี้ นี่ค่ะไม่เอาไหม้เกิน เอาพอดีพอดี ค่ะ นะคะ เอาพอดีพอดีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกระดาษฟอยล์ เราก็จะ พอดีแล้ว ทุกอย่างกำลังดีนะสะระแหน่ก็กำลังกรอบๆเนี่ยไม่ไหม้นะคะ เนี่ย ตัวพอมันเย็นแล้วก็จะเข้าขวดโหลไว้ทั้งหมดเลยเนี่ย ตั้งตะไคร้ทั้งอะไรเนี่ย ยำกินอะไรก็ได้เลยเนี่ย นี่จ้ะ อบกุ้งแห้งค่ะ อืม กรอบ อืม เนี่ยเนี่ยเบิ่งกันนี่ ยังดังแก๊บแก๊บแก๊บ เขาเขากำลังกรอบๆจ้ะ กำลังกรอบพอดีเลยจ้ะสะระแหน่ ใบมะกรูด โอ้ หอมกรุบบ้านกรุบครัวอยู่ โอเคค่ะ ถ่ายคลิปให้เบิ่งซื่อๆดอกค่ะว่าอันอบกุ้งแห้งเอง เทื่อหน้าสิเฮ็ดเอาตัวใหญ่มาอบเบิ่ง ลองเบิ่งตัวใหญ่ๆมาอบเบิ่งมันสิได้จั่งเป็นจั่งใด ตอนนี้อบตัวน้อยก่อนค่ะ อืม แซ่บหลาย พอดี สิบสี่เหรียญสองถุง ถุงละพาว อบแห้งแล้วก็ได้บ่หลายดอกค่ะ ลักษณะจะไปเอาตัวใหญ่มาอบค่ะ คราวหน้าไปเอาตัวใหญ่มาอบดู มันจะเป็นยังไง ค่ะชีวิตประจำวันวันนี้ อบกุ้งแห้งสมุนไพร ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็สะระแหน่ เพราะว่าสะระแหน่หลังบ้านเรามันเยอะ สะระแหน่หลังบ้านเฮามันหลายค่ะ สะระแหน่หลายหลายจ้ะ ก็เลยอบมื้อนี้